ใบตองแห้งอธุกิจแสวงสุขโพสต์พลิกล็อกเซอร์ไพรส์เขาเล่นอะไรกันสงสารเห็นใจไหมไม่ได้รับความยุติธรรมแต่เดี๋ยวก่อนขอหัวเราะก่อนมันไม่ใช่คุณสู้แล้วถูกกระทำคุณยอมจำนนก้มกราบแล้วยังโดนเหยียบหัว
โปรดอดใจรอสักนิด ผมจะทำให้คุณเข้าใจทุกๆประเด็นภายในระยะเวลา 15 นาที ว่าเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไรทำไมบริษัทแสนสิริซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ซื้อที่ดินที่ถนนสารสิน ก่อนในช่วงโควิดตารางวาละ4 ล้านณปัจจุบันปี 66 ยังไม่มีที่ไหนขายตารางวาละ4 ล้านเลยในประเทศไทย และทำไมบริษัทแสนสิริถึงไม่เคยซื้อที่ดินตรงกับเจ้าของ เพราะอะไรบริษัทแสนสิริถึงซื้อผ่านคนอื่นๆโดยตลอด และถ้าแบบนี้ผู้ถือหุ้นจะเสียหายไหม และอย่างนี้บริษัทแสนสิริซึ่งเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องกฎหมายเรื่องที่ดิน เรื่องภาษีจะมาอ้างว่าเรื่องนี้มันเรื่องของผู้ขายผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยเป็นภาระของผู้ขายในการจ่ายภาษี การกระทำการแบบนี้ผมจะแจ้งให้ทราบว่าวิธีการเขาทำกันอย่างไร นี่ ดูครับ แฉเพื่อชาติ ที่วันนี้ผมพูดไปในเรื่อง EP 1 12 คน 12 วัน EP 2 ถึง EP 10 ยังมีเรื่องปั่น มันจะปั่นอะไรนอกจากปั่นที่ปั่นหุ้นยังมีเรื่องอะไรบวมถ้าไม่ใช่บวมเรื่องที่แล้วใครที่ชื่อขงเบ้งแล้วบริษัทอะไรที่ล้างแล้วแพะชนแกะเป็นยังไงแล้วไปฟอกกันที่ไหนแล้วตัดตอนกันอย่างไรแล้วทำไมบริษัทมันถึงกู้ใหม่ไปจ่ายหนี้เก่ากู้ใหม่ไปจ่ายหนี้เก่าและ10บทสรุปธาตุแท้ของนายทุน เรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ คนที่จะมาทำ คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ ถ้าคนเป็นนายกใช้วิธีการ โอ้ยเดี๋ยวกูหลบเลี่ยงภาษีเดี๋ยวกูหนีภาษีเดี๋ยวกูจัดการให้ถ้าทำแบบนี้ได้แล้วเราจะมีนายก เหมือนใครครับ เหมือนที่อดีตที่ผ่านมามีการขัดแย้งกันซึ่งผลประโยชน์ คุณจำได้ไหม คุณจำเรื่องนี้ได้ไหมคุณจำเรื่องชินขายให้เทมาเสกในตลาด หลักทรัพย์และไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียว การไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียวถามว่าผิดไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดกฎหมายก็ขายในตลาดหลักทรัพย์มันจะเสียภาษีเรื่องอะไร เอาแล้วทักษิณตอนนี้อยู่ไหนเอาแล้วหนีทำไมแล้วเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่เกิดให้ไอ้คนกินฉี่ ออกมาพูดพันธมิตร เช้าเย็นจนกระทั่งทักษิณอยู่ไม่ได้มีการปฏิวัติรัฐประหาร แล้วผมถามว่าเอ๊ะแล้วสรรพากรไปเก็บภาษีคนขายก๋วยเตี๋ยวข้างทางนับชามก๋วยเตี๋ยว1 2 3 4 5แล้วนับไปทำไมเพราะไปเก็บภาษีเอาแล้วคนขายเป็นหมื่นล้านไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียวโอ้โหมันเสียแทงใจ ส่วนที่แปลงนี้ทำไม บริษัทแสนสิริถึงโอนมาและ การจ่ายภาษีหายไป520ล้านก็คนทำงานออฟฟิศพนักงานบริษัทเสียภาษี หายไม่ได้ขาดไม่ได้ขอเคลมคืนก็ไม่ได้โดนอีกแล้วทำไมบริษัทอสังหาริมทรัพย์อย่างแสนสิริซึ่งเป็นบริษัทอสังหาอันดับหนึ่งมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ที่ดินทั่วประเทศไทยที่ทำโครงการมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เอ๊ะแล้วไม่รู้เรื่องนี้ได้ยังไง แล้วบอกว่าไม่รับรู้เกี่ยวกับภาษีเพราะเป็นหน้าที่ของผู้ขายเอาก็ถ้าผู้ขายเสนอวิธีนี้แล้วผู้ซื้ออย่างแสนสิริไปร่วมมือกระทำด้วยเนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด ดังนั้นอธิบายง่ายๆภายในระยะเวลา15นาทีตั้งใจฟังผมหน่อยนะครับ ที่ดินโฉนดเดียวหมายเลข16515อยู่ที่ถนนสารสินเนื้อที่ดิน1ไร่ ในที่ดินแปลงนี้มีเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่12คน วิธีการโอนถ้าเป็นวิธีการปกติวิธีนี้ครับคือผู้ถือกรรมสิทธิ์12คนโอน1วันถูกไหมครับเอ้าถ้าทำไมโอน1วันคุณกล้ารับโอนไหมล่ะ คุณซื้อไปคนหนึ่งอีก11คน มันยังไม่ได้โอนมันบอกมันไม่ขาย หรือไอ้คนที่7คนที่6เกิดตายขึ้นมาแล้วคุณจะกล้าซื้อเหรอ เป็นใครก็ไม่กล้าซื้อ ดังนั้นต้องมา12คนโอน1วัน12คนโอน1วัน มันก็จะเข้าคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียนหมายความว่าคุณไม่ได้จดทะเบียนในห้างหุ้นส่วนสามัญคุณก็เข้าข้อนี้โดยปริยาย และเมื่อเข้าข้อนี้คุณก็ต้องเสียภาษี สรรพากรภงด90ในอัตราก้าวหน้า521ล้านส่วนการเสียภาษีที่กรมที่ดินมันเสียอยู่แล้วคือค่าธรรมเนียม ดังนั้นโอน12คน โอน1วันซึ่งเป็นเรื่องปกติเป็นนิติกรรมปกติทุกคนต้องทำแบบนี้แต่คุณนอกจากจะเสียที่ที่ดินแล้วคุณยังต้องไปเสียที่สรรพากรอีก521ล้านอ้าวแล้ววิธีการที่เขาทำกันเขาทำกันยังไงบริษัทแสนสิริซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อ้างว่าไม่รับไม่รู้เป็นหน้าที่ของผู้ขายซึ่งผู้ขายถ้า กระทำการแบบนี้ ก็ย่อมต้องออกมาแล้วล่ะครับเพราะวันนี้บริษัทแสนสิริเขาโบยให้แล้วโบยแล้วโบยว่าเฮ้ยของคนขายไม่เกี่ยวกับอั๊ว แล้วไม่เกี่ยวได้ยังไง ในเมื่อแสนสิริไปร่วมมือตบมือกระทำการด้วยโดยใช้การโอนซึ่งมีกรรมสิทธิ์เจ้าของ12คนแต่โอน12วัน เอาแล้วโอนอย่างนี้ได้อะไรชูวิทย์ โอน12คนในที่ดินโฉนดเดียว12คนโอน12วัน ก็เข้ากรณีเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่คณะบุคคลเป็นบุคคลธรรมดาก็เสียภาษีที่กรมที่ดินเท่านั้นเองคือ 59.2 ล้าน12คนโอน12วันวันละคนและโอนติดต่อกันทุกๆวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เว้นเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เว้นเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารทั้งหมด12วันใช้เวลาโอน3อาทิตย์ ดังนั้นข้อแตกต่างตรงนี้กับตรงนี้ก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีการเสียภาษีอีก521ล้านเพิ่มเติมในมีนาคมปีหน้า แต่วิธีการแบบนี้จบที่ที่ดินครับจ่าย 59.2 ล้านแล้วจบเลย ดังนั้นวิธีการนี้ เป็นวิธีการถ้าหากแสนสิริบอกว่าผู้ขายก็ต้องการอย่างนี้เอ้าแล้วผู้ซื้อล่ะ ไปกระทำการอย่างนี้ก็แสดงว่าประหยัดภาษีไปได้521ล้าน ถ้าประหยัดไปได้521ล้านแล้วแสนสิริบอกนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็น เป็นไปได้หรือครับ บริษัทซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องที่ดินเรื่องภาษีซื้อที่ดินมาไม่รู้กี่พันกี่หมื่นแปลง แล้วบอกว่าไม่รู้ก็ผู้ขายก็ต้องการอย่างนี้ไม่รู้ไม่รู้ และถ้าไม่รู้ทำไมถึงทำวาระการประชุม วาระการประชุมของบริษัทแสนสิริ บริษัทแสนสิริ ทำวาระการประชุม12ฉบับ เพื่อนำไปโอนวันละ1คนติดต่อกัน12วันเพื่ออำพราง ใน12วันโดยติดต่อกันวันละ1คนเพราะเจ้าของกรรมสิทธิ์มี12คน ถ้าคุณไม่ได้ตกลงกันคุณกล้าที่จะไปโอน1คนต่อ1วันเป็นระยะเวลา12วันหรือไม่ วิญญูชนธรรมดาผมยกตัวอย่างให้ บ้านหลังหนึ่งที่ดินแปลงหนึ่งมีเจ้าของกรรมสิทธิ์12คนคุณกล้าไปโอนทีละคนทีละวันไหมไม่กล้าเพราะอะไรเพราะถ้าโอนวันนี้แล้วพรุ่งนี้เกิดมึงขายราคาแพงขึ้นเนี่ย แล้วถ้ากูโอนไป1คนกูเป็น1ใน12และอีก11คนไม่ขายอ่ะ แล้วถ้ากูโอนไป2คนอีก10คนบอกขึ้นราคาล่ะ และถ้ากูโอน3คนอีก9คนเกิดตายขึ้นมาคนหนึ่งล่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการโอนโดยปกติก็จะต้องโอนวันเดียวเวลาเดียว ดังนั้นทำไมแสนสิริถึงแบ่ง ประชุมในวันที่14สิงหา 2562 ประชุมในวันเดียวแบ่งการวาระการประชุมเป็น 12 ฉบับเล่าก็เพราะว่านี่ไงคุณไปโอนวันละคน คนที่หนึ่งคุณโอนวันนี้มีนายเศรษฐาเซ็นเป็นกรรมการผู้จัดการมีบอร์ดคุณร่วมเข้าประชุมนายเศรษฐาเซ็นวันคนที่สองนายเศรษฐาเซ็น ทั้งหมดนี้คือวันเดียวนะครับ โดยแบ่งวาระการประชุมออกเป็นการประชุมย่อยทั้งหมด12ฉบับเพื่อจะไปโอนคนละวันคนละวันวันจันทร์คนวันอังคารคนวันพุธคนพฤหัสคน ศุกร์คน ผมถามว่าคุณทำอย่างนี้แล้วคุณยังบอกว่าคุณไม่รู้อีกเหรอ นี่เก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ยรู้จักตอบนะเนี่ยรู้ว่าไม่ ตอบอย่างนี้คือกูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้แต่คุณเป็นคนทำวาระการประชุมเพื่อไปโอนก็เป็นการตบมือกับผู้ขายรับรู้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันทั้งสิ้น การกระทำอย่างนี้แล้วคุณหลบเลี่ยงภาษี520ล้านร่วมกันกับผู้ขายซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าผู้ขายเนี่ยเขารับเน็ตหรือเปล่าถ้าเกิดผู้ขายเขาบอกเขารับเน็ตภาษีไม่เกี่ยวกับฉันนะฉันรับเน็ตก็กลายเป็นหน้าที่ของผู้ซื้อที่จะไปกระทำการแบบนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ดังนั้นผู้ที่ขาย จะต้องรีบมาชี้แจงโดยไว ว่าเรื่องภาษีความเป็นมาท้ายสุดแล้วเป็นอย่างไร เอาละเที่ยวนี้บางคนอาจจะสงสัยว่านายเศรษฐา ใบนี้เลยครับนายเศรษฐาไปเกี่ยวข้องยังไง นายเศรษฐาเกี่ยวข้องอย่างไรเพราะนายเศรษฐาเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่เมื่อปี62 2562 ปีนี้ 2566 นายเศรษฐากำลังเป็นนายกเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยณวันที่ซื้อขายที่ดินแปลงนี้ที่สารสินโฉนดหนึ่งแปลงนายเศรษฐาเป็นกรรมการผู้จัดการ แสนสิริ 2เป็นบอร์ดบมจ.แสนสิริบริษัทมหาชน 3เข้าร่วมประชุมกรรมการในวันที่14 สิงหาคม 62 4ลงนามรับรองสำเนาบันทึกการประชุม 5รับรู้กระบวนการนิติกรรมอำพรางทุกอย่างครับเพราะถ้าคุณไม่รับรู้จริงเนี่ย คุณจะไปทำวาระการประชุม12ฉบับได้ยังไงภายใน1วัน เพราะนี่คือนิติกรรมที่ไม่มีใครทำกัน ดังนั้นนายเศรษฐา โดยพฤตินัยโดยนิตินัยนายเศรษฐารับรู้ทุกขั้นทุกตอนครับ ดังนั้น ข้อพิรุธ ที่บอกว่าเป็นนิติกรรมอำพราง ข้อที่1แสนสิริประชุมกรรมการเพื่อซื้อที่ดินแปลงดังกล่าวในวันเดียวกันก็คือการประชุมในวันที่14 สิงหาแต่กลับแยกรายงานประชุมออกเป็น12ฉบับเพื่อนำไปโอนที่ดินแยกกันคนละวัน แยกกันคนละวันนะก็คือ12คน12วัน 2บริษัทแสนสิริร่วมกระทำการนิติกรรมอำพรางกับผู้ขายโดยที่ที่ดินที่แยกเป็นรายคนที่สำนักงานที่ดินแยกกันโอนคนละวันติดต่อกันทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ไม่มีเว้นเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ทั้งที่เป็นที่ดินแปลงเดียวกัน ที่ดินแปลงเดียวกันมีผู้ถือกรรมสิทธิ์12คนทำไมคุณไม่โอนวันเดียวกันล่ะครับทำไมคุณแยกโอน12วันล่ะครับเพราะว่าการแยกโอน12วันมันเข้า ที่สรรพากรวินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นเวลาพร้อมกัน1คน1วัน12วันมันก็ไม่ใช่เวลาพร้อมกันแต่ถ้าคุณ12คนมาโอนภายใน1วันก็ถือว่าเวลาเดียวกัน ดังนั้นถ้าเป็นเวลาเดียวกันคุณก็ถือว่าต้องชำระภาษีในคณะบุคคลที่ต้องชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 35% เพิ่มเติมตอนสิ้นปี 3. บริษัทแสนสิริจำเป็นต้องให้เงินของบริษัทในการชำระเงินค่าที่ดินแบ่งแยกเป็นรายคนให้กับผู้ขายก่อนสิงหาหลังจากนั้นในเดือนตุลาจึงจำนองที่ดินแปลงดังกล่าวกับธนาคารกสิกรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติครับ ใครก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นยกตัวอย่างเช่นสมมุติละกันว่าชาวบ้านไปซื้อบ้านไปซื้อที่ดิน ก็จะต้องมีเงินดาว 30% ถูกไหมครับ และในขณะเดียวกันก็ต้องไปกู้แบงก์ 70% ซึ่งเป็นขั้นตอนตามปกติถึงแม้เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มีเงินเยอะแสนสิริก็จะต้องทำโครงการเพื่อจะเอาที่ดินแปลงนี้จ่ายเงินสดในบางส่วนและไปกู้ธนาคารในจำนวน 70% 60% เพราะอะไรครับเพราะแสนสิริจะได้มีเงินเหลือเอาไปซื้อ ดาวแปลงอื่นๆเพื่อเป็นแลนด์แบงค์ แต่ไม่ใช่ครับแสนสิริเอาเงินสดสด 1,570 จ่ายไปก่อนหลังจากนั้นเพียง1เดือนก็ไปกู้ธนาคารกสิกรไทยเอาแล้วทำไมไม่ให้กสิกรไทยมาให้กู้ตั้งแต่วันแรกก็เพราะว่ากสิกรเขาไม่เล่นด้วยกับวิธีการแบบนี้ไงวิธีการแบบไหนก็คือแบ่งเป็น12คนโอน12วัน ธนาคารเขาทำไม่ได้ครับ เพราะจะไปตามจำนองที่ดินแปลงเดียว12คน12วันมันไม่ได้ เพราะกสิกรเขารู้อยู่ว่าอันนี้คือการหลบเลี่ยงภาษีเพราะคุณแบ่งเป็น12วันในแต่ละวันคุณก็โอน1คนวันจันทร์โอนนายกวันอังคารโอนนายขอวันพุธโอนนายคอวันพฤหัสโอนนายงอวันศุกร์โอนนายจอวันจันทร์คุณโอนใหม่อีก ธนาคารไม่ทำให้ครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมบริษัทบมจ.แสนสิริถึงใช้เงินสดของตัวเองจ่ายออกไปก่อน 100% และหลังจากนั้น1เดือนก็ไปกู้ธนาคารกสิกรไทย ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดคือราคาที่ดินเอาใบตารางมา ถ้าสังเกตตัวนี้จะเห็นได้ชัดครับ ทั้งหมด12คนเรียงชื่อตามนี้ มีสัดส่วนถือครองในที่ดินตามนี้ มีเนื้อที่ตามนี้ ในแต่ละคนก็ได้รับมากน้อย เขาเรียกว่าการบรรยายส่วนยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมเป็นพ่อและผมต้องการยกที่ดิน1โฉนดให้กับลูก12คน เกิดลูกคนโตผมให้เยอะหน่อยส่วนลูกคนที่สองผมให้น้อยลงมาลองลงมา ผมรักลูกคนนี้มากก็ให้มากนั่นคือการบรรยายส่วนในที่ดินแปลงเดียว โฉนดเดียว ดังนั้นก็เลยจะมีการที่คนนี้ถือ40คนนี้ถือ10คนนี้ถือ9คนนี้ถือ5เมื่อคูณจำนวนตารางวาที่ได้ ก็จะเห็นได้ว่าราคารวมทั้งหมดของคนนี้ 40% ได้620ล้าน เรื่องแปลกมันเกิดตรงนี้ มันแปลกโดยการชำระการชำระมีการชำระเป็นเงินสดมีการชำระเป็นเช็ค เช็คคือแคชเชียร์เช็คเลขที่ไทยพาณิชย์ number นี้วันที่เวลานี้ วงเงินที่ต้องจ่ายคนนี้620ล้านแสนสิริแบ่งออกมาเป็นแคชเชียร์เช็ค400ล้านในวันโอน ส่วนก่อนหน้านั้น220ล้านเป็นเงินสด แม่เจ้า ใครพกเงิน220ล้านไปจ่าย คนก็จะบอกว่าอ๋อไอ้นี่มันเป็นสัญญามันเป็นมัดจำอ้าวแล้วถ้ามัดจำโอเคผมก็จะดูต่อไปว่ามัดจำของคุณเนี่ย มัดจำเป็นเงินสดด้วยเหรอ นะผมถามคุณหน่อยเถอะใครกล้ามัดจำเอา220เป็นเงินสด มันไม่มี เพราะอะไรครับเพราะคุณเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แม้แต่คนธรรมดายังไม่มีใครจ่ายเงิน มัดจำ220ล้านเป็นเงินสดส่วนคนนี้มัดจำเป็นเงินสด79ล้านคนนี้72ล้านคนนี้40ล้านคนนี้40ล้าน39ล้านรวมทั้งหมดที่เป็นเงินสดทั้งหมดเนี่ยคุณไปจ่ายวันเดียวกันหรือเปล่าเพราะคุณซื้อโฉนดแปลงเดียว ดังนั้นคุณก็ต้องจ่ายพร้อมกันอยู่แล้ว การจ่ายพร้อมกันและทำไมคุณถึงมัดจำไม่เป็นสัดส่วนเท่ากัน แปลกไหม ก็พูดง่ายๆว่าโฉนดแปลงเดียวไอ้คนนี้คุณมัดจำ 35.52% ไอ้คนนี้คุณมัดจำ 50.25% ไอ้คนนี้คุณมัดจำ 50.34% ไอ้คนนี้คุณมัดจำ 49.9% ไอ้คนนี้มัดจำคือมันมัดจำไม่เท่ากันเลยซึ่งโดยปกติการมัดจำที่ 10% ผมซื้อคุณ 1,500 ผมก็มัดจำคุณ150ถูกไหมผมก็ต้องเขียนแคชเชียร์เช็ค150ให้คุณไว้เป็นหลักฐาน แต่นี่ไม่ใช่ 10% แต่นี่เป็นการมัดจำในแต่ละคนแตกต่างกันหมดทั้งหมดทุกคน ส่วนการเขียนเช็ค วันโอนที่คุณไปโอนกรรมสิทธิ์ที่ที่ดินคุณก็มีมาตราสัดส่วนไม่เท่ากันเห็นไหมไอ้นี่35ไอ้นี่64ไอ้นี่50ไอ้นี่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 คือพูดง่ายๆว่าที่ดินแปลงเดียว12คนคุณใช้วิธีการขายในราคาที่แตกต่างกันในสัดส่วนมัดจำและเงินโอนแตกต่างกันดูใบถัดไปครับใบที่มีเขียนมัด ต่อตารางวา นั่นคือสิ่งที่บอกอีกว่าพิรุธของคุณเนี่ยมันเยอะมาก พิรุธของคุณต่อไปก็คือผมเอาจำนวนเนี่ยผมเอาจำนวน สิ่งที่คุณซื้อก็คือ 1,570 ล้านราคารวมที่แจ้งที่กรมที่ดินถูกไหมครับ 1,570 ล้าน ในที่ดิน โฉนดแปลงเดียวเนื้อที่ 399.7 ก็คืออีกนิดหนึ่งไร่หนึ่ง เอาละสมมติว่านางวันนี้นางประภัยไปโอนวันพฤหัสที่22เห็นไหมคุณเห็นไหมว่าเขาโอน22 23 26นี่เขาติดเสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์30ติดเสาร์อาทิตย์มาโอนใหม่วันจันทร์ที่2วันอังคารที่3วันพุธที่4วันพฤหัสที่5วันศุกร์ที่6นามคนขายคนแรกประภัย ราคาต่อตารางวาผมก็เอาจำนวนนี้มาหารจำนวนนี้ก็620ล้านก็คุณแจ้งไว้ที่กรมที่ดินว่าคุณขายราคา620ล้านแบ่งเป็นเงินสด400เงินสด220เช็ค400ก็620 620ไปหารกับจำนวนตารางวาก็จะได้ 3,887,000 โอเคไม่เป็นไร แต่คุณสังเกตไหมว่าในแต่ละคนเนี่ย ขายต่อตารางวาไม่เท่ากันไอ้นี่ขาย3.8 ล้านไอ้นี่ขาย3.948 ล้านไอ้นี่ขาย3.987 ล้านไอ้นี่ขาย3.988 ล้านไอ้นี่ขาย4ล้านเลยไอ้นี่ขาย3.688 ล้านมันทะเลาะกันตายสิครับถ้าขายกันอย่างเงี้ย ใน12คนในโฉนดแปลงเดียวผู้ถือกรรมสิทธิ์12คนแต่ขายกันคนละราคา แล้วใครจะยอม ขายราคา3.6 ล้านในเมื่อไอ้นี่ขาย4ล้าน แล้วทำไมผมไม่ได้4ล้าน ทำไมผมได้3.6 ล้าน ทำไมคนนี้ได้3.8 ล้านทำไมคนนี้ได้3.8 ล้านทำไมผมไม่ได้4ล้าน นี่ก็คือปริศนาซึ่งผมได้แกะให้เรียบร้อย ปริศนาการแกะให้ก็คือเงินสดนี่แหละครับ ที่ผมเรียกว่าเงินบวม เงินบวม เหตุที่เงินบวมเพราะอะไรครับเพราะจริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ขายในราคานี้เลยครับ ไม่ได้ขายในราคานี้ครับถ้าขายราคานี้ 1,570 812,000 ขายต่อตารางวาต่อคนคนนี้รับเท่านี้ต่อตารางวาเท่านี้เท่านี้ คนต่างๆเหล่านี้สามารถยืนยันได้เลยครับว่าราคาตามนี้ตรงเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่โฉนดแปลงเดียวมีผู้ถือกรรมสิทธิ์12คนจะขายในราคา12ราคาเป็นไปไม่ได้ครับ ยกตัวอย่างต่อไปสมมติว่าพี่น้องเนี่ยมีที่ดินแปลงหนึ่ง ได้รับมรดกมาจากพ่อแม่12คนพี่น้อง12คนพี่คนโตกูขาย4ล้าน พี่คนรองกูขาย3ล้าน8พี่คนที่3กูขาย3ล้าน6จะยอมกันหรือครับ ทำไมไม่ขาย4ล้านเท่ากันหมดล่ะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าบมจ.แสนสิริได้กระทำการ ด้วยวิธีการซ่อนเร้นด้วยวิธีการแยบยลด้วยวิธีการที่คนปกตินิติกรรมปกติไม่มีใครทำกัน อย่าว่าแต่บริษัทมหาชนเลยครับ คนธรรมดาก็ยังไม่กล้าทำเลยในการซื้อราคาที่แตกต่างกัน ในการมัดจำที่มี หลักจำนวนแตกต่างกันในแต่ละคนในที่ดินแปลงเดียวดังนั้นผมจึงสรุปได้ว่าบมจ.แสนสิริ โดยนายเศรษฐาทวีสิน มีพฤติการซ่อนเร้นมีพฤติการอำพรางมีนิติกรรมอำพราง หลายประการ ข้อพิรุธต่างๆล้วนเป็นการร่วมกระทำความผิดสมรู้ร่วมคิดสมยอมรับรู้ จะเป็นแสนสิริซึ่งเป็นผู้ซื้อจ่ายภาษีหรือจะเป็นภาระของผู้ขายคุณไม่สามารถจะขายได้ถ้าผู้ซื้อไม่ตกลง ถ้าคุณเสนอเงื่อนไขแบบนี้และผู้ซื้อเห็นว่าการที่คุณเสนอการโอนกรรมสิทธิ์12คนแบ่งไป12วัน คุณย่อมรู้อยู่แล้วนี่คือการเลี่ยงภาษี คุณตอบผมให้ชัดๆอีกทีซิว่าคุณไม่รู้ คุณตอบผมได้แล้วว่าคุณไม่รู้ เพราะอะไรเพราะคุณเป็นบริษัทมหาชนคุณมีฝ่ายกฎหมายคุณเชี่ยวชาญเรื่องที่ดินคุณซื้อขายที่ดินมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแปลงทั่วประเทศไทยแล้วคุณบอกว่าคุณไม่รู้ว่าผู้ขายเขาใช้วิธีนี้ฉันในฐานะผู้ซื้อฉันก็ไม่รู้เรื่องเห็นว่าไม่เสียหายฉันก็ไปรับโอนแล้วถ้าอย่างนั้นคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณจะทำความเสียหายให้เยอะแค่ไหน นี่ผมจะบอกคุณให้นะ ขนาดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไปมีถือหุ้น ITV 42,000 หุ้นยังไม่ได้ทำความเสียหายให้กับรัฐแม้แต่บาทเดียว แม้แต่บาทเดียวยังไม่ได้ทำเสียหายแต่นายเศรษฐาทวีสิน สมรู้ร่วมคิดกระทำความผิด ทำให้รัฐไม่ได้รับเงินรายได้ภาษีเป็นเงิน521 ล้าน ผมถามว่าความผิดนี้เหมาะสมที่จะให้นายเศรษฐาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหรือไม่ คำตอบอยู่ที่คุณแล้วครับ คุณคิดดูได้ครับก่อนนอนคืนนี้ คุณจะได้คำตอบว่าการที่มีพฤติกรรมซ่อนเร้นอำพรางแบบนี้เนี่ย ย่อมส่งผลเสียหายต่อประเทศไทยโดยรวม และถ้าประเทศไทยมีนายทุน ที่หลบเลี่ยงภาษีรู้ช่องทางรับรู้ร่วมด้วยยินยอม ให้กระทำการแบบนี้และเป็นนายกของพวกเรา ไม่มีทางยอม